สิบอสิบอมางานเจ้างานแรกได้ไป <laughs> ก็ต้อง คนหัวก็จะลุกมาเศร้านี่มาเศร้านี่มัน <laughs> งานแรก
ไม่ไม่ ไม่ไม่ตั้งว่าแก้มละไม่ไม่ว่าบ่ปานะบ่ได้ว่าบ่เมื่อลำไปแต่ว่าสิเมื่อลำเจ้า แพงเอ้ยคันว่าสิบนั้นปีหลังคันว่าเช้าเด้อปีหลังบ่เห็นลานนะน้องคำมาอย่าละเด้อพี่ตัวคันว่าเขาเด้อเราตะวิเจ้าเป็นเจ้า แพงเอ้ยพอตะเลียวเห็นหน้ามันขามายิ้มปลอยบ่อยากว่าเด้อไปบ่อยากอายละสิแม่ แพงเอ้ยคันว่าเมื่อละบ่ลาเมื่อตามทางนะเจ้าลองเมื่อตามปองนะเจ้าเที่ยว เมื่อบ่คันว่ายืนมันมันนะตั้งคิดให้มันเปลี่ยนลมย้อยเด้อเอาลมย้อยเด้อมาลอยมาเจ้าใจ แพงเอ้ยคันว่าเมื่อดอกแล้วคันว่าตกนะปีหน้าคันว่าปีหน้าสีมาจะมาพ่อน้องกันไหมคันว่าเจ็บอยู่ปลายไหมเอาความไว้อยู่บางอ่อน แพงเอ้ยให้มันยืนยาวมันเสมอมันน้องเครือแก่ว่าได้คู่เด้อเบิ่งเก่าให้เดือนกลางเด้อตะวันแก้ว แพงเอ้ยคันละมาละมือนี้ แม่เอ้ยให้บันดีเด้อบัดจงคันสุนุ่งเด้อบัดหมู่ดีน้ำยาเด้อพี่น้องดีน้ำยาเด้อพี่น้องมาบอกให้โชค แพงเอ้ยคันจะเมื่อละบนแล้วคันว่าตกนะปีหน้าคันว่าปีหน้าสีมาจะมาพ่อน้องกันใหม่คันว่าเจ็บอยู่ปลายไหมเอาความไว้อยู่บางอ่อน แพงเอ้ยให้มันยืนยาวมันเสมอมันนกเครือแก้วก็ได้คู่เด้อเบิ่งเศร้าให้เดือนกลางตะวันแก้ว แพงเอ้ยให้บตีเด้อบัดจุนคันสุนุ่งเด้อบัดหมู่ดีน้ำยาเด้อพี่น้องดีน้ำยาเด้อพี่น้องมาบอกให้มากัน โอ้เด้ โอ้นอ เด้อนอ แพงเอ้ยคันว่าโจนะจงไว้ ยกกันไว้ไว้ตะกอนให้มือโตเด้อบ่ลา อา แค่โอ้ยไม่มีเจ้าเดือหัวละอาแกงสักอ่อนวละปะเออ
เนาะโอ้ย
อืม แพ้หอยหอยกากากระดาเอ้ยแม่กาเก่งโอ้ย บ่ได้ตกเด้อตำต้อยเป็นน้อยผู้ใดเด้อแม่เด้อ แพ้หอยไปแล้ว ให้คนดีบ่จมสมลมน้อยเจ้าเบิดมูดีเด้อญาติพี่น้องมาพอเมื่อทุกคน
ดีหมดแล้วลูกให้หลานน่ะดีหมดแล้ว สุผู้สุคนแล้วพอ
แม่เอ้ยไปแล้วคันนอนหลับไปเพิ่นได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
ดีดีหมดแล้ว เออสั้นแหละ
เดินมือไปร่ำรวยห่างนี้เด้อเจ้า แพ้หอยขันกนาลูกกาโตขันหกเอ้ยลูกกาแต้ม
แต่งหมดประเทศตามไล่ไม่ตามง้อแล้ว
ถึงยำแล้วลูกเสียเอิญเสิเจ้าคนนั่งมือ
พ่อเอ้ยเฮ็ดให้ลูกให้หลานเลยเจ้าให้ทงหน้าเจ้าหน้าทงหน้า
ทางโดยไปแล้ว บ่อยไปนำปีบ่อยหนีน้ำเพิ่น
ให้ลูกให้หลานเขาดีเขาเศร้าหมดสุผู้สุคนแล้ว
ให้เพิ่นมาอยู่หอห้องกวางเฮือนสร้างของเพิ่นอยู่ได้เด้อ
เออนั่นแหละ
ทางโดยไปแล้วคันมนุษย์เขากระต่างบนบางเอ้ยเขากระเจ้าให้เจ้าใจดีแม่น้ำสางใจกวางคือแม่ทะเล
ต่างเขาซอยแล้วเฮ็ดน้ำอยู่เต็มเต็มพอ
อีพ่อเอ้ยขอขอโทษขอน้ำมือไว้สาคอน
ขอไว้สะก่อนแล้วลูกเต้าเมืองคนแหละเขาบ่จักหยัง
พ่อเอ้ยคนคนนี้คันมนุษย์ติดตาคันของก็ติดตัว
เฮ็ดน้ำเพื่อเพื่อน้ำใด ความอยู่เขาบ่เต็มตักความรักเขาบ่เต็มตัวไร
คันวานิกากากะทาเอ้ยบ่เก่งเด้อพ่อเด้อ
เขาบ่จักความไรมนุษย์มนาเมืองคนเลยเฮ็ดจะได
คันว่าขอได้คนขอทอนขอน้ำมือไว้สาก่อนได้เด้อ
ขอเว้นเอาไว้สะก่อนเด้อย่าเจ้านายแหละเฮ็ดให้ลูกให้เต้าแหละเออใจดีใจกว้างแล้ว
ไม่จะไม่เลยเฮ็ด
ความอยู่เขาบ่เต็มตักความรักเขาก็บ่เต็มตัวเฮ้ย
เออ มันไม่ก็เอาคือเขา มันเลยมันได้เอาไม้มาเนาะ
อืมเศร้าอยู่นะ
เฮ็ดนะ
ผู้ผู้บริยาได้ผู้มาตัดพื้นจะเจ้าจะออกไปเด้อมันเพิ่นจ้างคนมาตัดนี่
โอ้ มันเหลือนี่เนาะ
เรื่อยฮะ เออเจอบักหันละสิเจอบักหันละมันไปโทษความพันแล้ว อย่าออกไปเด้อเจ้าอย่าออกไป
เออคอแน่ปูเอ้ยจะได้กับคอแน่
อืมแต่ลูกหลานเจ้าหักคอได้อยู่
เออคะแนนพอได้ละปู
อืม
พอได้สะก่อน
เอ้ย
บ่ได้เขาบ่
แท
พอได้เฮา
ป้าได้
้
พอได้
เปลี่ยนเอาก็ได้นะ
ผู้ใดไปตัดไม้มันสิมันสิบายมันมาโทษความพันแล้วมันโทษความพันแล้วนี่ฮะ
ตัดตัดไม้ไทยใสบัดนี้
ให้น้องกันเนาะ
ไอ้น้องเดียวคือเก่าบ่
บ่
ก็บ่น้องเราจะเป็นญาติๆนำหมู่บ้าน
เออนั่นนะคน
เจ้ารับจ้าง
เออ
อื
เราจนเราจนสิบมาเราหูจักแล้วนี่ฮะ
คะแนนไอ้น้องเฮามัน
เราหูจักแล้วได้นี่
เฮาวิทย์
เรามาตัดหนังหัวเราปุ่มละครนี่คะแนนเจ้าจะออกไปล่อไปเลียวเด้อเจ้าจะว่าปากห้ามบอกคิ้วได้เจ้าจะออกไปเจ้าออกไปหรือว่าเจ้ายังพันเจ้าสิไปเอาไม้เสาเทียงอันนี้แล้วแต่เขาทมก้อนเขาลงทมช้าๆน้อยๆเขาลุกลงเขาทมเจ้าจะสิไปเอาเสาเทียงมาไว้ เจ้าเสียดายมันต้องเสียดาย แพ้ ไปแล้ว เรามีเจ้ายา ลา แล้วบอกมาเจ้ายาเสือเรื่องของ ยาใส่ บ่ได้ตกเดินตำลอยเป็นน้อยผู้ใด ที่พ่อเอ้ยไงพอดีมือนี้จังเธอดีมือเอ้ยมันบ่แม่น โอ้ยเฮ็ดไปแล้ว บ่ให้ไปนำเสียบ่ให้ดีนำเพิ่นแน่เด้อ อ้าวขันใจดีแม่นำทางใจตัวคือแม่ทะเล
หลักจากมือนี่
เศร้าอยู่ไหน
หลักจากมือนี่
แพ้ไว้เมื่อมาแล้ว ทางเด้อต้องปีนี้ปีหน้าปีสิมาบ่อยพอกันไหมขั้นคมเจ็บอยู่ปลายไม่ความไข่อยู่ภาพของ แพ้ร้อยไปแล้วให้พันกลับมาเลี้ยงลูกน้อยลูกใหญ่ตั้งกัน ยาสิไปน้ำพี่ยาสิหนีน้ำเพิ่น ด่าแพงเออ ให้พันดีเด้อแต่มือนี้ เออ นี้ อยากกินน้ำ สายแดงยังบัวลอย ละนะอา ละเน อ๋อ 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 ละนะอา ซื้ออะไรซื้อ แห่งโอ้ยสาวไรมาแล้ว มาเอาแนวมันไว้ มาเอาในเรือไปไว้ หลายโนเกตา บ่มีใดเจ้าเห็นดี อาโย อาโย แห่งโอ้ย แห่งโอ้ยสาวไรมามือนี้ แห่งโอ้ยลบมา เดือนนาซานคอย ลงลอยนอหนาว ลงมาเดือนนาสีคอยกันคอยอายเป็นบ่มาอายโอ้ย อาย แข่งเอ้ย ชายเอ้ยอดสานอคอยทาง นอนเฮือนพาไม่ไผ่ถ้าได้กินข้าวไม่แล้วจะวางทิมตาตาโกยอายโอ้ย อาย แข่งเอ้ย แข่งเอ้ยเพียงมือจอดดูน้ำหากยังบ่ถึงนี้ ใจวนไปหน้าวนมาแม่นมอมีนาพึ่งทางทางเร็วยันพึ่งทางทั้งใบบางยันพึ่งโก ถ้าแลนไปโนเรื่อยเรื่อยเรื่อยที่ทางเห็นบ่มีอายโอ้ย อาย คอยเอ้ยไปน้ำขวัญเด้อลา ขันไว้วางเท้าจางอย่าไปเล่นหมักหลอน อย่าไปนอนนอโลกเล มันสีซาคำทางเมื่อ ลาโอ้ย อาย แข่งเอ้ย แข่งเอ้ยเจ้าอย่าเมามัวเล่น ขันนอนเว้นมันเสียคำหน้าน้องตูน่าต้องจอยมันสีสายคำทางอายโอ้ย อาย แข่งเอ้ยไปน้ำขวัญเด้อลาลา ขันเจ้าได้เด้อขวัญแล้วให้เจ้างูมาบ้าน เพื่อนสารเผาพัง ไว้สิล้อนอตาเจ้า ยังเอาง่วงง่วงยังนอนได้เด้อ ไอ้ แข่งเอ้ยขันนางขวัญเด้อมาแล้ว มาเด้อขึ้นโคกสูงลงโคกคอยที่คอยเจ้าเทผู้เดียว แข่งเอ้ยเจ้าอย่าเล่นหมักหลอน เจ้าอย่านอนนอโลกเล ไอ้มาเธออยู่พี่ขันตาน้องสองบ่เห็น อายโอ้ยอาย แข่งเอ้ย แข่งเอ้ยขันนางมาเด้อมือนี้ มาเด้อไปน้ำควันเด้อได้แล้วให้เจ้างูมาบ้าน เพื่อนสาร มันสิคำในคำเอ้ย แพงเอ้ยขันพี่น้องจะยังลายตาในเอ้ยจะยังอยู่ไปเอาสู้น้องตั้งบ้านไปเอาเพชรน้องตั้งบ้านมันมาไว้ท่าเฮ็ดนี่อายโอ้ย ไอ้ แพงเอ้ยนางสิก็คอยเจ้า คอยทางมือลอยเธอขึ้นโคบจุงลงโคบคอยที่คอยอายเธอผู้เดียว ใจเอ้ยขันเจ้าคืนมาบ้าน เพื่อนสันเจ้าอยู่ มาดูเรื่องหอกโกงเพื่อนสันลำบากไง ว่าให้ไปนำเพลง ว่าให้มีอารมณ์เพิ่น มาเสดอแต่มือนี้ จะมีมืออีกต่อไป ลานา ขอลาลงแมวลานา เอาเอาเอา ไอ้เอ้ย เอามาเด้อต้องกลับมานอนเด้อ มาเลยล่ะหูดังปุ๊บแบบนี้
จะได้ก็ขอ
หัวได้มาเลยเลยมา
เขาว่าขอ
เทียนเทียนเทียน มาจุดนี่นะ
แพ้ไอ้ แฟนเตือนเสียงสั่น ไอ้จอ
ว่า
มาเด้อตับตมาปันบูราลาตับตมาปันว่าหน่วยกวางเด้อ
มามา
ขันจะไปยานเสือสาว
มาเด้อของทุกไม่
มาอยู่ใช้
อ๋อ
ฟ้าห้อง
อ๋
ก็มาแล้วเนาะ
ไปนุ่งไปไกลได้มาอยู่เฮือนอยู่
อย อ่างปาก
มาคุณหน้าตาคนนั่นแหละมาบ่รถ
ซ่านแหละ มากับอยู่หอห้องกว้างห้องฟ้าง
แพ้ไว้มากินข้าวพามากินป่าห่มถ้วยกินถ้วยเจ้าห่มดี
พอเข้าก็ง่ายพอง่ายก็แต่งมานี่
มาเด้อมาอยู่ห้องกวงเพื่อน
ของกินบ่ได้อึดบ่ยาก
มาแล้ว
สันลำบากไงเด้อ
ว่างตู้ห่วงตอนนี้
เออเลย
มา
อีบ้าไอ้กันมันตกเจ้าอย่านุ่งไปนากันบ่
ตกไม่นุ่งไปหนาฟ้าห้องฟ้าหุ่งนุ่งไปไกลได้มา
เจ้าอย่านุ่งไปไกลละเด้อ
มาแล้วเนาะ
มาเด้อลิกากากระถาเอ้ยเจ้ากาตึง
ได้อยู่ได้กินแล้วก็ส่งขวัญเขามาแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
อ่า
โอ้
อ่ามาบ่คุณหน้าตาคนนั่นแหละมา
อืม
เข้าเพื่อกันมาข้างหน้าเพื่อ
ยังบ่ทันตายกำเวรยังหลายเถอะเนี่ย
ตามแล้วคณะกรรมเว้นยังหลายหัน
เออว่าจะหูจัก
เนาะเล่น
เออ
ความเวียนหลายนี่แหละ
กิเลสอย่างไรเนาะ
ใส่ไล่เรายังได้ใช้ชาติอยู่นี่
เออ แม่นผมได้อีกจ้ะ
เอามาใส่เมีย
นี่
แม่
ละหาเมียละเขามาเอา
นั่นน่ะเมียเอาผ้าแพรมาหับเอาขวัญมาแม่
ให้เมียเรา เมียเราดิ
เมียเราดิ
ผ้าแพรผ้าแพร
มา
แพ้
ผ้าแพรมาหับขวัญ
กาแฟแพ้พัดบ้ามาเลย
เอาเมียเนี่ย
เออนี่น้ำแม่นี่ก็ได้นี่
พนะ
พี่ยะ
พนะแม่
เดี๋ยวเฝ้า
หักแผงแบ่งปันแล้วเพราะว่าเมียนี่
จะเว่าหลาย
โอ้พี่แรกนะ
โอ้รอดไปไหน
เออหักแผงแบ่งปัน
เจ้านี่
ตัวนี้ก็ได้เลยเนี่ย
เอาคืน
มาพี่เจ้าหัน
ใหญ่บ่ไปหรอบอกไปพี่เจ้ามาพี่
มาเลยมาเอาควันเราเนี่ย
มาเจ้าเมียเราหัน
มาค่ะมาเจ้า
เออแม่น่ะแม่แม่ความ
เอา
เป็นเมียรับเอาขวัญผู้เป็นผัว
ว่า อันเมียเจ้า
นมมือเอาพนมมือเอา
เออ
ยังมายังมานั่งพี่มานั่งพี่
เจ้าอย่าให้รุดมือเด้อมันคลำเด้อ
เอาวายกับเจ้าผสมเพน้ำการเอาขวัญรับเอาขวัญ
เจ้าอย่าให้รุดมือเด้อ
เจ้าไหน
อย่าลุดมือได้
มันคลำเด้อมันบ่
อย่าให้ละมือเลย
มันบ่อยากเป็นมงคลมันรุดมือมันบ่อยากดี
จับเอาสิเจ้าจับเอาผัด
เป้าซูซี่หากับหาหา
อ่าตัก
แค่นี้
สองสี่แดงสลึอยู่ในตานี่
เออ
เด็ดมันบอกปู
ฮะ
สองสี่
ชัวร์สี่ให้แน่นอนเลยยืนตรงสี่นะ
โอ้
ตากระทากระกิ่งเด้อ
คือเลขบาลแปดสี่
สาธุสมพร